การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 COVID 19 โรงเรียนบ้านค้อดอนแคน กลุ่มกู่แก้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุดรธานีเขต 3 ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายจิตติภูมิ เพชรนาดี ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนบ้านค้อดอนแคน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 25 คน ประกอบไปด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คน ข้าราชการครู 16 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน ครูขาดแคลนขั้นวิกฤต 1 คน ครูธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน และนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ 1 คน โรงเรียนบ้านค้อดอนแคน มีนักเรียนทั้งสิ้น 296 คน ประกอบไปด้วย ระดับชั้นอนุบาลจำนวน 55 คน ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 177 คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 64 คน สืบเนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 COVID 19 ระลอกใหม่ เดือนเมษายน พุทธศักราช 2564 ถึงปัจจุบัน ที่มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว กว้างขวาง ในหลายพื้นที่ของประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มีการพบผู้ติดเชื้อไวรัสดังกล่าวในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีเพิ่มขึ้น เพื่อให้การดำเนินการป้องกันการแพร่ระบาดเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อให้สอดคล้องกับมติการประชุมของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุดรธานี และประกาศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 โรงเรียนบ้านค้อดอนแคน จึงได้งดการจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียน หรืองดการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ โดยมีการประชุมเตรียมความพร้อม และประเมินตนเองภายในสถานศึกษา ตลอดจนให้บุคลากรเข้าร่วมรับการอบรมเชิงปฏิบัติการขยายผล การเรียนรู้ด้วยสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 COVID 19 เพื่อจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์ดังกล่าว โรงเรียนบ้านค้อดอนแคน ได้มีการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 COVID 19 ทั้งสิ้น 2 รูปแบบ คือการจัดการเรียนการสอนรูปแบบ On Hand และรูปแบบออนไลน์ ซึ่งการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand เป็นการจัดการเรียนการสอนด้วยการนำส่งเอกสารที่บ้านของนักเรียนสำหรับนักเรียนที่ไม่มีความพร้อมด้านอุปกรณ์ในการสอนทางไกล โดยมีการนำหนังสือเรียน แบบฝึกหัด ใบงาน ตลอดจนสื่อการเรียนรู้ต่างๆ ไปให้นักเรียนที่บ้าน ภายใต้ความดูแลช่วยเหลือของผู้ปกครองในขณะที่เรียนรู้ นอกจากนี้ยังมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งเป็นการจัดการเรียนการสอนโดยการถ่ายทอดสด ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ในลักษณะการสื่อสารสองทาง ระหว่างครูกับนักเรียน โดยใช้โปรแกรมต่างๆ ในการเข้าเรียนอาทิเช่น Google Meet Line Google Classroom และ Zoom เป็นต้น ซึ่งในการจัดการเรียนการสอนทั้งสองรูปแบบนั้น โรงเรียนได้มีการคำนึงถึงความพร้อม และความปลอดภัยของนักเรียน และครูเป็นสำคัญ โดยยึดหลัก เด็กได้เรียนรู้ ครูมีนวัตกรรม ผู้นำมีธรรมาภิบาล ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรโรงเรียนบ้านค้อดอนแคน พร้อมพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน ชุมชน และสังคมสืบไป